ไอ้ทิศ ทำไมหลอนแล้วต้องฆ่าพ่อฆ่าแม่ด้วย
คือไอ้คนที่มันหลอนเพราะยาเสพติดเนี่ยมันจะไม่โทษว่ามันหลอนเพราะยาเสพติดมันจะไม่โทษยาเสพติดเลยแต่มันจะไปโทษคนที่หุงหาอาหาร ให้มันกินเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนหลอนมันได้ยินเสียงในหูแล้วมันคิดว่าเสียงในหูเนี่ยเป็นภูตผีปีศาจหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่ลี้ลับเป็นเรื่องที่ที่มองไม่เห็นน่ะเป็นเรื่องที่มองไม่เห็น แล้วเมื่อตอนเมตตกตอนของลงเนี่ย มันก็จะเกิดอาการง่วงนอนหงุดหงิดรำคาญเสียงในหูแต่หยุดความคิดตัวเองไม่ได้เมื่อหยุดความคิดตัวเองไม่ได้เสียงมันก็ดังลั่นอยู่แล้วก็เกิดรำคาญรำคาญทีนี้ทำไงอ่ะคิดว่า แม่คนที่หุงหาอาหารให้กินเอาของเนี่ยมาใส่ในข้าวให้ตัวเองกินส่วนมากนะถ้าไปซื้อเบียร์ก็จะหาว่าใส่ในเบียร์ถ้าไปซื้อเหล้าก็จะหาว่าใส่ในเหล้าถ้าซื้อบุหรี่มาให้ก็จะหาว่าเอาใส่บุหรี่มาให้ดูดของก็เลยเข้ามาอยู่ในตัวฆ่า พ่อแม่เพื่อที่จะให้เสียงเนี่ยมันหายไปจะได้นอน
แค่นี้นะ
แค่นี้ใช่แค่นี้จริงๆ เรื่องจริงมีแค่นี้บางคนก็คิดว่าถ้าเผาบ้านแล้วเสียงก็จะหายไปบางคนฆ่าเสร็จแล้วเผาบ้านฆ่าเสร็จแล้วเสียงยังไม่หายต้องเผาบ้านด้วยก็เผาบ้านด้วยเพราะสาเหตุว่าต้องการที่จะให้เสียงของความคิดตัวเองเนี่ยมันหายไปโดยที่มันเนี่ยไม่โทษยาเสพติดที่มันดูดเลย
แล้วมึงมาทำอะไรแถวกอไผ่
เออก็เมื่อกี้นี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกกูว่ามีอะไรในกอไผ่กู ก็เลยมาหา ตามนั้น